ข้อที่ 20 นะครับ ซื้อไก่มา 5 ตัว เป็ด 2 ตัว เป็นเงิน 200 บาท ขายไก่นะครับ ได้กำไร 20% นะครับ ขายเป็ดขาดทุน 10% ได้กำไรทั้งสิ้น 16 บาท จงหาว่าราคาไก่ 1 ตัวและเป็ด 1 ตัวนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับมาดูนะครับครูจะแยกเป็นไก่กับเป็นเป็ด ไก่นี่ขายได้กำไรนะครับ 20% ตรงนี้คือไก่ เราวาดรูปนะครับกำไรออกมา กำไรตรงนี้ต้องเป็นราคาทุนนะครับที่ต้องอยู่ต่ำกว่าราคาขายให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนี้เป็นบาท ทุนให้เป็น100เสมอนะครับ ขายได้กำไร 20% ส่วนต่างตรงนี้ก็คือ 20 ใส่เลขตรงนี้คือ 120 โอเค นะครับ ทุนของไก่นะครับ เราไม่รู้ใช่ไหม กำหนดให้ทุนของไก่เป็น A นะครับ ทุนของไก่เป็น A ไก่กี่ตัว ไก่ 5 ตัวใช่ไหมไก่ 5 ตัวเท่ากับ A ครูเขียนนี่นะ ครูเขียนแบบทุนไก่ก็ได้ ทุน ไก่ นะครับ เท่ากับตัว A นะครับ A บาท ให้เป็นแบบนี้นะ เราก็แทน A ไว้ตรงนี้ โอเค นะครับ ตรงนี้เราเทียบกับตรงไหนดีนะครับ เราเทียบกับกำไรนะครับ กำไรคือตรงนี้นะ อันนี้ก็คือกำไร โอเค ทำไมถึงเทียบกับกำไร ถ้าเราอ่านโจทย์ต่อมาเขาบอกว่า รวมแล้วเนี่ยไก่กับเป็ดเนี่ยได้กำไรทั้งสิ้น 16 บาท ครูก็เลยต้องหากำไรออกมานะครับต้องหากำไรออกมา เพราะโจทย์กำหนดกำไรตรงนี้ให้เรามาเทียบอีกทีหนึ่ง เวลาเทียบสัดส่วนเนี่ยเราก็เทียบคู่นี้นะ นี่เทียบคู่ให้ถูกนะครับ เทียบตัวที่เขากำหนดค่ามาให้นะครับ โอเค เราจะได้เป็น 20 ส่วนด้วย 100 เท่ากับกำไร ส่วนด้วย A เราต้องการหากำไรใช่ไหม เราก็ย้ายอันนี้ขึ้นไปคูณนะครับ กำไรตรงนี้ครูเขียนนิดนึงนะว่ามันคือกำไรของไก่นะครับ กำไรไก่นะ ย้ายนี้ขึ้นไปคูณนะครับ ก็จะได้เป็นกำไรไก่ เท่ากับเท่าไหร่ 20 ส่วนด้วย 100 คูณกับอะไร คูณกับ A นะครับ ตัดศูนย์นิดนึงนะครับ ให้กลายเป็น10แล้วกันนะครับ จะไม่ตัดก็ได้นะครับ ก็เป็นเท่าไหร่2ส่วน10คูณกับ A หรือจะตัดต่อก็ได้นะคุณตัดแค่นี้พอนะครับ โอเคนะครับ มาดูถัดมา มาดูเป็ดบ้าง เป็ดเนี่ยขาดทุนใช่ไหมเราก็ต้องวาดรูปของการขาดทุนออกมานะครับ ราคาทุนอยู่ข้างบน ราคาขายต้องอยู่ข้างล่างถึงจะขาดทุน อันนี้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ให้เป็น บาทนะครับ ทุนตรงนี้ให้เป็นเท่าไหร่ ให้เป็น 100 โจทย์บอกว่าขาดทุน 10% ส่วนต่างตรงนี้คือ 10 เลขนี้ก็คือ 90 นะครับ โอเค นักเรียนมาดูทุนของเป็ดนิดนึงว่าทุนของเป็ดเท่าไหร่นะครับ ทุนของเป็ดเท่าไหร่ เขาบอกว่าซื้อไก่ 5 ตัวเป็ด 2 ตัวเป็นเงิน 200 บาทนะครับ ไก่เนี่ยเอาไปแล้วเท่าไหร่ ไก่เนี่ยเอาไปแล้วA ใช่ไหมทุนของไก่เอาไปแล้ว A ทุนของเป็ดก็ต้องเป็น 200 ลบ A นะครับ ก็จะกลายเป็นทุนของ เป็ดนะครับ ง่ายๆก็คือเอาราคารวมทั้งหมดเนี่ยลบออกจากไก่ก็จะได้เป็ดใช่ไหมก็คือราคารวมทั้งหมดคือ 200 ลบไก่ออก ไก่คือ A ก็จะได้เป็นเป็ดแทนนะครับ ตัวนี้คือทุนของเป็ดนะครับ เราก็หา ราคาที่ขาดทุนออกมานะครับ โอเค เวลาเราเทียบนะครับ เราก็เทียบคู่นี้ อันนี้ให้เป็นนะครับ110ส่วน10นะครับ เท่ากับ 200 ลบ A ส่วนด้วยขาดทุน เราคูณไขว้นะครับ ก็จะได้เป็น 100 คูณกับอะไร ขาดทุน เท่ากับ 10 คูณกับ 200 ลบ A ย้าย 100 ไปหารนะครับ ก็ได้กลายเป็น 10 ส่วนด้วย 100 นะครับ แล้วก็ 200 ลบ A นะครับ เราก็ตัด0นิดนึงปุ๊บ ตัดไป จะได้เป็น 200 ลบ a ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย 10 นักเรียนสังเกตไหมตรงนี้สาเหตุที่ครูไม่ตัดต่อเพราะว่าอะไรครูต้องการให้มันเป็นส่วนด้วย 10 เหมือนกันนะครับถ้าเราตัดต่อเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาความยุ่งยากขึ้นมานิดนึงในการคิดเลขที่เป็นเศษส่วนใช่ไหม เห็นไหมนี่ 10 ตรงนี้ 10 นะครับ โจทย์บอกว่าอะไรได้กำไรทั้งสิ้น 16 บาทนะครับกำไรคือ 16 บาท อันนี้หมายความว่าอะไร ไก่เนี่ยนะครับ ได้กำไรเป็ดขาดทุนขอเติมนิดนึงนะครับขาดทุนของเป็ดนะเดี๋ยวจะไม่รู้ ไก่ได้กำไรเป็ดขาดทุนหักลบกบหนี้แล้วเหลือเท่าไหร่เหลือ16 บาทใช่ไหมเหลือ16 บาทนักเรียนก็เอาไก่มาตั้ง2ส่วนด้วย 10a ขาดทุนเนี่ยจะต้องติดลบใช่ไหม เพราะเงินมันหายไปก็คือลบเท่าไหร่ ลบ200ลบ a นะครับส่วนด้วย 10 แบบนี้ นะครับเท่ากับ16อันนี้นะส่วนเหมือนกันนะครูรวบเป็นตัวเดียวเลยตัวนี้จะกลายเป็น 2a ลบกับตัวนี้ใส่วงเล็บกันนะ200ลบ a นะครับส่วนด้วย 10นะครับเท่ากับ16เราจะหา a ออกมานะครับเอาลบลุยเข้าไปข้างในจะได้กลายเป็น 2a ลบ200แล้วก็บวกกับอะไร บวกกับ a เพราะลบเจอลบกลายเป็นบวกถูกไหมเอา10ย้ายขึ้นไปคูณนะครับก็จะกลายเป็น160ย้าย200ไปทำอะไรย้ายไปบวก 2a บวกกับ a เป็น 3a นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น160บวกกับเท่าไหร่200นะครับ ต่อตรงนี้นะครับ 3a นะครับเท่ากับตัวนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่360 a เดียวเลยมีค่าเท่ากับ360หารด้วยอะไรหารด้วย3 3 1 3 3 2 6เติม0 1ตัว a เท่ากับ120นะครับ a เท่ากับ120 a คืออะไร a คือทุนของไก่ นะครับทุนของไก่ไก่กี่ตัวไก่5ตัวใช่ไหมไก่5ตัวได้เท่ากับ120บาทนะครับครูเขียนแบบนี้เลยนะไก่5ตัว เท่ากับ120บาทเพราะ a คือทุนของไก่ใช่ไหมแสดงว่าไก่1ตัว ราคาเท่าไหร่ นักเรียนเอา5ไปหาร120นะครับได้เท่าไหร่เอ่ย ได้24ใช่ไหม24 บาทที่ไม่พอนิดนึงนะ โอเค มาดูเป็ดบ้างนะครับ เป็ดกี่ตัว เป็ด2ตัว ราคาเท่าไหร่ เป็ดเนี่ยมันคือ200ลบ A ใช่ไหม200ลบ A A คือ120นะครับ ฉะนั้นเป็ด2ตัว ราคาเท่าไหร่ ราคา80บาท ใช่ไหม เป็ด1ตัวราคาเท่าไหร่ เป็ด1ตัวก็ราคา40บาท ถูกป่ะ โอเค โจทย์ต้องการถามหาว่าเป็ด1ไก่1ตัวราคาเท่าไหร่ เป็ด1ตัวราคาเท่าไหร่ ไก่1ตัวราคา24บาทนะครับ เป็ด1ตัวราคา40บาทนะครับ ตอบข้อที่2นะครับ ตอบข้อที่2 ข้อนี้ยาวนิดนึงนะครับ นี่ตอบข้อนี้นะครับ